โอเค
ช่วงนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เว้นไว้ก่อนนะ
ใส่บินที่ผมนะครับ
หน้าผมคล้ายไหมฮะ
สวัสดีครับพี่ตั๊ด
อุ้ย
ครับ
เดี๋ยวมาต่อยทำไมครับเนี่ย
มันจะไปแล้ว
เฮ้ยคุณต่อยทำไมครับ
ขอโทษครับขอโทษ
แหวนเข้ายัง
ไม่มึงเนี่ย
พี่เนี่ย
พี่เหวงสวัสดีค่ะ
พี่เนี่ยมาต่อยหนูพี่เนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไปแล้วนะไปแล้วครับพี่บ๊ะจ่างไปแล้วพี่ไอด้าบ๊ายบาย
เจอกันครับ
อะไรอ่ะเส้นไม่บิ๊กแบงต่อ
อะไรนะ
บิ๊กแบงต่อดิอะไรอ่ะ
เบงเบงเบง
ต่อย
ชาบุชาดาดาเฮชาบุชาดา
อย่าเล่นกับเส้นเรื่องนี้
มันเชี่ยเส้นมึงร้องเป็นทุกเพลง
สายแท้
พี่เนี่ยคนเมื่อกี้ใครอะทองสุกเขาวิ่งมาต่อยหนูเฉยเลยอะ
เอ้า
พี่เหวงไง
เหวงไง
หนูไม่รู้จัก
เขาอาจจะชอบเราหรือเปล่า
หนูไม่เคยคุยกับเขาด้วย
คิมิโนโตะมิบาริมากาเดบาเดกิโด เพลงนี้ที่เนี่ยเป๊ะด้วย
เธอมีแฟนแล้วเธอมีเจ้าของคุณยังจะมองทำไม เชื่อผู้ฟังเพลงหนึ่งเพลง
ถ้าพี่ฟังเกาหลีเมื่อก่อนก็คือ Sorry Sorry เลยอะ กำมิดกำเมียนกำมิดกำเมียนนะ
จะปุจะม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 ุจะเบเบ
เจอแล้วเจอแล้ว
ทาดารามทาทาดาดาดา
ดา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 
แล้วก็เป็นท่ากระโดดแปะเท้า
จีเนลจีบเลย
จีบเลย
ชายเยอะมาก
เดินเข้าไปแล้วแบบ
ใช่
นิ้วเลยเหรอ
เสียงไอ้เค้กนี่หว่าโถ่
พี่เนยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วีดวิ
แม่
ว
กูนึกว่าหญิงที่ไหนเจอไอ้เค้กเวนปากขึ้นเซ็งเลยเซ็งจัดเลย ว้า
ทำอะไรกันนะพี่
กูมาโปรโมทได้โปรโมทเพลง วัยรุ่นบิ๊กแบงนามูชมอนะ
พี่โนเนียสวัสดีครับผม
อันนี้โสดทุกคนเลยโสดทุกคนเลย
เค้กอยากรู้เค้กขอแอบฟัง
ผมเรียกก่อนดีกว่า
ว่าไงครับ
เอาละได้ละได้ละโอเคเขาชี้จุดละ
เอาเราไปไหนสองคน
เอาหนี้
พี่ตาจีเนลใส่แว่นเหมือนเขาเลยปะคะ
เอ้ยเออเหมือนเลย
เฮ้ย
จีเนลหน้าตาเหมือนเขาเลยค่ะ
โอ้
เค้กไป
เขาถอดแว่น
<laughs>
หยอกครับหยอก
อันนี้โสดใช่ไหมครับคุณผู้ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อไข่ยอครับผม
ย้อย แหม
โอ้ที่คุณ
ย้อยช่วงไข่หรือย้อยช่วง มันย้อยช่วงไหนอะ
อ๋อชื่อไข่ย้อยครับเหมือนบีบไข่แตกอะไรเงี้ยครับ ย้อยลงมาอะไรเงี้ย
เพื่อนสนิทอะไรอย่างงี้เนาะไม่มียังโสดใช่ไหมครับไม่มีใคร
ยังครับยังไม่มีใครครับ
พี่ตั๊ด
ว่า กระซิบกระซิบ
ต้นหวานไหม
กระซิบนะกระซิบนะ
ว่า
เขาเป็นคนรู้จัก กับน้องแอลมอน
แล้วแอลมอนคือใครอ่ะ
เฮ้ยจีเนลเคยไปลวนลามน้องเขาไว้
ผมเป็นพี่ชายมากครับผม
นี่กระซิบบอกให้กระซิบเนี่ย เอาอย่างนี้
ไม่มีเงิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีทอง
ไม่ได้หรอ ไม่มีสมอง แม่งเอ้ยคอแม่เยอะเหลือเกินโทษทีครับคุณผู้ชายโทษทีนะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
โอ้ยบีมาซะด้วย เอาเซเยอะ
เนี่ย
ใครอ่ะ นั่นตำรวจตะกี้
เราไปจีบตำรวจไหมตำรวจน่าจะอยู่
คือแบบว่า
ยังไงไหนเขาฟัง
โน้นไหมคะพี่
จีเนลจำได้ว่าน้องแอลมอนเคยพูดถึงผู้ชายที่ชื่อไข่ย้อยแล้วเขาพาจีเนลไปจกปูน แล้วก็ยืมรถของคนที่ชื่อไข่ย้อยเนี่ยพาจีเนลไปจกปูน
แล้วคือเราชอบแอลมอนอีก
แอลมอนคือ จีเนลเคยไปลวนลามเขาไว้ค่ะ
โอ้ my god
ตอนที่จีเนลร่างทองอะจีเนลไม่รู้ตัวค่ะจีเนลไปลวนลามเขาไว้อะ
ที่นอนพรุ่งนี้สอบ
หรือจะให้บะ
บะ
ทดสอบหรือจะเป็นเอด้าลองสักหน่อยไหมจีบหนุ่มเนี่ย ทำให้น้องดูหน่อย
ทำไมคะ
เฮ้ย
พี่
บ้า
ฮะ
พิซซ่าถาดเสร็จแล้วไปไหนต่อ
มีล่าค่าหัว20,000อยู่พี่
ไม่รู้
อ๋อเข้าหัวอะไรอ่ะ
ทำพิซซ่า
ไอเธอบอกว่าถ้าหนูไปจีบใคร
อ๋อ
มีหลักฐานมาให้20,000
จะไปขายที่ไหนใช่ไหมมันต้องไปโพบ้างหรือไง
น่าจะได้สองคนนั้น
ไม่ต้องโพค่ะไปขายได้เลย
ทานไปเก่ารอวันหรือ
มันแล้วก็ไปขายได้เลยคือไปขายตามไหนตามจุดในแผนที่มันมีอ่ะ
ใช่อะค่ะแต่ว่า
จริงเราสร้างเคสนี้ขึ้นมาเนี่ยดูเขาได้อยู่ด้วยกันปกติไม่อยู่ด้วยกันนะ
รู้แต่มันหลายจุด
ตามกล่อง
คงบางว่า
ตามแรงตาม
นั่นเด็กเกียร์น้ำไม้วันนั้นเด็กเกียร์
ใช่ใช่
ฮีโร่นฟุคุ
君のとけまでなかな
ลองถามใครที่อยู่ในไม่รู้ไม่ โทรถามขนมปังโทรถามขนมปัง
จีเนลจะบอกเขายังไงคะว่าจีเนลแค่อยากร้องเพลงให้เขาฟัง
มันประมาณ20 จุดเลยนะ
พูดว่าไงดีวะ
ทั้งหมดอ่ะ โอเคได้ทำซามิดา
Sorry but you can speak some English.
โอเคบ๊ะจ่างโชว์ อันนี้เป็นฝรั่ง
บ๊ะจ่างภาษาอังกฤษเขาสิ
สวัสดี ค่ะ
ありがとうซาบราไซ
อ๋อ คนนี้เป็นคนญี่ปุ่นรู้จักตอนจีเล็ก
ใช่
อืม
ชื่ออะไรวะหนูลืม
แล้วคือฟังไม่รู้เรื่องเลย
อีไต
อีคือ
เอ๊ะ
โอเค
เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะ
นกเขาอะไร นกเขาไม่อีไตอีไตเขา
ไอดีโนโมโตะ
เอออืมอืม
I forgot your name. What's your name again?
Sister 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 มี
พี่ตาเขาไม่คุยกับเราแล้วเขาโยนเราแล้วเขาไม่เล่นกับเราแล้วดู
そうそうそう、エダさんじゃないの？
はいはい
อะไรอะไร
昨日はありがとう、ありがとうございます。
เขา
พี่เอดา
ฮะ
พี่เอดาคนเนี้ยเขาเคยบอกว่า
จ๋า
Hey girl you very yellow
Really?
เนี้ย
You say like that really?
เขาบอกว่า you
Yeah,
you very yellow
I remember.
อย่างเงี้ย
I
เขาบอก
remember your なんだっけ黄色な yellow clothes. That's why I try.
Yellow clothes.
Yeah, I try to
พี่
อ๋อคุณเหลืองมากเขาบอกอย่างเงี้ย
黄色い人ですねこの人。
そうそう、服で服は覚えてるからなんですけど
เขาบอกว่าเขาเรียนภาษา
でも名前は忘れた。エダさんじゃないの？
ที่แล้ว
エダさん。
私エラです。
あ、そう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 。
この人はジネオです。
โซ่โซ่
จีเนล
โซ่หน้าฟาดหน้าแม่งที
Yeah.
Gmail じゃないの？ Gmail です。
จีเนลจีเนล
Gmail です。
มึงเข้าไปคุยกับ
My name is Saiko Tamako.
ผู้หญิงพูดใหญ่นะเย็ดแค่มึงยังไงวะ
เขาชื่อไซโคนะจีเนล
はい。
ไซโค
ใช่
แทงหน้ายัก
Saiko Tamako.
อย่าหากูใจร้ายนะกูหงุดหงิด
I just come to thank you again for yesterday.
อ่า
For the helping me. Actually, you hit me anyway.
ごめんなさい。
I just saw you. I was sitting over there after I do a steel bar, and then I saw you there. So I walk in here, talking to you. I'm gonna go back to the.
เขาบอกว่าอะไรคะ
I'm gonna go back to my steel, like do cutting steel again.
อ่าโอเค
Because today is the last day for my new player card.
โอ้
I'm gonna be a super hurry.
โอเค good luck.
Right? See ya.
See ya. またね
เขา
じゃあまたね。
เขายังมีคูณสองอยู่ไหมพี่เอดา
นี่ไงเขาบอกวันนี้วันสุดท้าย
เหรอ
ใช่
จีเนลจะบอกว่าจีเนลรับซื้อพวกเหล็กกับหินไม่ล้างอ่ะ
มีบัตร
ชิ้นละ20 เหล็กด้วยเศษเหล็กด้วย
ไม่ได้ปลดปล่อยไอ้เหี้ย
พี่ไม่รู้เขาขายใครอะดิ พี่พูดไม่เป็นด้วยประเด็นอะไอเธอไปแล้วด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่
ว่า
ว่า
そのなんだっけ友達なの
You lucky today. You lucky today.
I'm lucky.
You lucky today. You lucky so much.
Why am I lucky?
So much.
No, I'm not lucky because my new player card's gonna gone today, so I don't think I'm lucky.
I don't understand you.
You don't understand me, but you speak in English. That is pretty weird.
I don't understand you.
อยากให้เธอเข้ามาวะ
You
บอกว่า
What's your name?
บัตร new player
My name is Saiko Tamako. よろしくお願いします。
ไซโค
อิคาปลาหมึก You know, you know, you know, you know, อิคา you know อิคา
อีกา
อิคา you know อิคา
イカイカイカ
อิกะปลาหมึก
そうそうそう。
You okay?
なんだっけ
You know, you know.
なんだっけ
อีไตเสียว you know.
痛いどこが痛いの
อีไต okay you know.
พี่เขาถามพี่ว่าเสี่ยวตรงไหน
You เร็วๆเนี้ยเดี๋ยว you อีไตแน่อีไตแต่ว่าวันนี้ you lucky okay you lucky you so lucky okay
So I have to leave now.
You สุขุมวิทสุขุมวิทสุขุมวิท
I don't think
See you, Psycho.
Yeah, I just want to say I don't want to make a like a
Where you go? Where you go?
I'm gonna do my steel bar, cutting steel. You know, I don't know what to buy to sell to some people, but I don't know. I don't have any friends, so I just
อ๋ออันนี้คือเขายังไม่มีเพื่อนใช่ไหมพี่แปลถูกปะ
Can I have your phone number?
อย่าแย่เอาแล้วเอาแล้ว
I have like a thousand of the steel bar, but I don't know how
เสียงเหมือนไอ้เธอมาก
Ah, do you want to sell, right?
ไม่ใช่ไอ้เธอใช่ไหม
I want to sell it. Yeah.
Yeah.
Of course.
ถ้าพี่อาเธออาจจะพูดภาษา
She want it.
ซื้อไหมอ่ะ
ญี่ปุ่นไม่ได้ค่ะ
Janelle, she want it.
You want it?
แต่คนนี้เขา
วันอะไรวันอะไร
You want it?
วันเด็กคืออะไร
Janelle ซื้อรับซื้อเหล็กใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่
เออ
Yeah, she want it.
Yeah.
เออ
ちょっと待って
She buy my heart อ่ะ เออ คือซื้อด้วยหัวใจเอ้ยพูดถูกปะวะชิบหายแล้ว
ถ้าเขาวิ่งไปไหนอ่ะ
เขาก็ไปเอารถมั้งเลยเขาเอาเหล็กมาขาย
เออแม่งมันมีบัตรใหม่
ไม่แต่มันจะบทว่า
อ๋อ you lucky เพราะว่า you have new player card ใช่ไหม
ใช่ใช่อืมเอ้ยแม่งเอ้ยอยากฆ่าคนวะเยอะอยากฆ่าคนชิบหายเลยมันมาแล้วไฟโอไฟโอไฟโอ
โอเคโอเค
すみません。
ไอ้เธอไม่อยู่ตลอดเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไข่ย้อยเป็น
อยากฆ่าคน
I have thousand of
Thousand
โชคดีนะเค้ก
thousand
ช่วงนี้พี่
so
Thousand
เอายังไม่ไปอีกด้วยไม่ไปอีกแล้วคะเนี่ย
ปลดปล่อย
ผมมาโชว์แฟชั่นนะ
มากเลยเฮีย
โอ้ย
แบบหงุดหงิดมากเลย
Where's Janelle?
แล้ว
ว้าว
อ๋อ no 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 no
โอเคเรา go on มะเรา go on นะ
go on go on ค่ะ
go on นะ
จีเนลเขาขายพันแท่งค่ะ
See you
ได้ค่ะ
next time ใช่ไหมไอพูดถูกไหม
She confirm
น่ะ
See you next time
She
See you see you hi hi อะไร
See hi hi hi
จานเน่
ありがとうありがとう I'm so much so much so much เลยวะ
ตอนนี้เท่านั้นนะ
โอ้พูดไม่เป็นวะ
You can deal with her.
What's your name? What's your name?
ก็คือเข้ามาก็เจอเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เอดานี่เอดา
โอ้ย
ต้องมาอวดก่อนต้องมาอวดก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มี
อ๋อมีเหรอตัสตัส
That's
ตาชิยะ
ตาชิยะ
Name มี Japanese คือตาชิยะ
มีกระเป๋าใบน้อยด้วยนะ
ใส่เลยเนี่ยทำไม
ไหนคะไหน
อีไดอี
หน้านี่ไง
เอ้ารถอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ เอ้ารถไปไหนเอ้า
So
เอ้ารถอ่ะ
ทำไมมีเยอะจังอ่ะ
Hello
นี่แหละ
That you
ไปแล้วกูไปแล้ว
ดวงคนไม่ได้ทำแบบมันเขาจะให้เขาอยากให้ไงจริงๆแล้วเขาอยากให้นะ
เอ๊ะนั่นนี่นั่นนี่
โหมีอย่างเยอะเลยได้ทีได้อย่างเยอะ
Janelle want to buy steel bar.
You want it? I have 1,000 of it. You want it?
โอเค
Alright.
อ๋อ I want to
You want to what? ちょっと待ってね。ここに置いて。ここに置いて。
โอเคจีเนลเขาบอกว่าให้รอนี่แป๊บ เดี๋ยวเขามาให้
ได้ค่ะ
ครับ
พี่คุยกันภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อะไรวะ มีสลับภาษาด้วยเหรอ
พี่เอด้าเขาได้ภาษาญี่ปุ่น
หืมจริงเหรอ มีคำดีๆไหมเอด้า
คำดีๆเหรอคะพี่อยากรู้คำว่าอะไร
คำว่าอะไรก็ได้อะถ้าเอด้าจะเมตตา
คำดีๆเหรอ
ใช่
ยากเลย
พี่กลางหูรอแล้วเนี่ย
ไม่พี่ต้องบอกหนูไงว่าพี่อยากรู้คำว่าอะไรหนูถึงจะบอกได้
พี่เอ
จริงๆพี่ไม่สนความหมายหรอกว่ามันดีหรือเปล่า
พี่เอด้า
พี่สนซาวแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวจีเนจะบอก
ฮะ
เอาคำว่า ต่อยกูไหมสอนพี่ปีเตอร์คำเนี้ย
แนวพี่เอด้า
พี่
เขาเมา
พูดคำว่ายาลาไนกะ
ไปไหนพี่
เขาเมา
อย่าเลยกะ
ไปเรื่อย
เดี๋ยวจีเนลเก็บรถกันค่ะ
พี่ตาลแป๊บนึงซื้อขายเหล็กก่อนแป๊บนึง
เอ๊ะ
จีเนลจีเนลนี่ไงเขาเอาเหล็กมาให้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ได้ได้
รับซื้อเหล็กอะครับ
คนนู้นรับค่ะ คนนู้นรับ หัวเหลืองครับ
อ๋อ
ไซโคซังมาเตเนะ
はい、大丈夫です。ちょっと危ないかな。So what is going on? You guys got in?
Yeah, it's good.
What's it like so far? What do you have right now? Is like a car or the supercar or something?
อย่าละนะกะ
Baccarat, take it all.
คำดีๆ เป็นไง
Dude, don't do that. Why you like this? Like a same. I think you're the same day as me, right?
<laughs>
It's came in.
Baccarat. No, <laughs> nah,
Oh, dude.
I just wanna try. The second time it was too high.
You wanna try and you take it more?
So
Like the oil or something?
I take it all.
โอเคไซโค
Oh my
you can send
What's that?
Hi, hi.
it to her.
Okay.
Yeah, Baccarat, take it all, bro.
That's not sound too good. ありがとうございます。
So the sound is you have to work harder.
ถ้าเกิดว่าเป็นโพลแล้วสภาเขารับเท่าไหร่คะ35หรือเปล่า
โพแล้วเหรอ
ใช่
จำได้ว่า25มั้งเดี๋ยวขอโทรถามก่อน
เพราะว่าจีเนลถ้าเกิดว่าจีเนลรับเป็นเศษอะเป็นแบบยังไม่ได้หลอมอะ
เพราะว่าเขาทำเหล็กทั้งวันเลยค่ะพี่บ้า
โอ้ จริงเหรอ
ใช่ด้วยค่ะ
เหล็กเขารับที่เท่าไหร่อะพี่ปีเตอร์
To do some same stuff like cutting
เหล็กเหรอ
steel.
Not too sure, mate.
มีสภาอยู่ไหมเนี่ย
I'm thinking about the next job, but I have no idea.
เพราะจีเนล รับเป็นเศษ อะ
What is it?
เอาเหรอ
รับเป็นเศษเศษละ
I have no idea what is the better, what is the
20
ก็ได้อยู่นะ
good for the like
เราถ้าเราโอเคก็ได้หมดอะ
for the new
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแท่งแบบเนี้ยหลอมแล้วจีเนลไม่รู้ว่าเขารับเท่าไหร่
like
เออเดี๋ยว
เขาต้อง
have like
พี่โทรถามสภาให้แป๊บนึงนะ
รับเท่าไหร่ราคากลาง
100,000 in
Mm-hmm.
แท่ง ไปถึงเหล็กเหรอ
my pocket. I'm looking for the maybe a
ใช่ค่ะ ใช่
โอเค จบ
boat or go to hunting or something.
ทิ้งกัน
Does that sound good?
Mm-hmm. Mm-hmm.
อ้าว
But
<laughs> เรียบร้อ ย
someone told me about the hunting.
อ้าว จีเนล ต้องเล่นมุก
It's like you have don't have a like a
ใช่ไหม เอาใหม่ถามใหม่ถามใหม่
good skill, you die,
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เตอร์นี่
and then you have to pay like a
เดี๋ยว เขาวหน้า พี่ส่งให้ใหม่
2,500 for
Yeah.
โอเคโอเค
it. That's why I worry about.
If we got the attack from the charcoal,
เออสภาไม่มีใครอยู่เลย วะ
That's not that sound that's not sound good.
the panther, I mean.
Yeah, it's not sound too good.
อุ้ยแป๊บนึงนะ
I mean, we have to
ป้า
we like a very new here.
Mm.
เหล็กที่ เขาโพแล้วนี่
I just looking for the new job like
มันต้องขายเท่าไหร่อะครับ
เออถ้า
they on the phone.
ใครมีเคเคโกขายบ้างอะพี่
สภาเขายังรับไอ้นี่ไหมครับ
ป้าแป๊บหนึ่งนะ alert หนูดังพอดีแป๊บหนึ่งป้า <laughs> ขอบคุณค่ะคุณต้นขอบคุณนะครับ ป้าเสียงเบาจังป้า rate เท่าไหร่นะคะป้าที่แบบว่าทำเสร็จแล้วอ่ะ
สภาใช่ rate สภา25
25ใช่ไหมคะ
ใช่ครับราคากลางนะ
ทอง
ขอบคุณค่ะจีเนล25ค่ะ
ทอง
ขอบคุณค่ะป้า
ทองจะ150มั้งคะ
ทองเท่าไหร่อะป้า
260ครับ
ทอง160โอเคได้ค่ะขอบคุณครับ
ครับ
Don't understand you, okay? I'm a brain and ไม่สมประกอบ
ประกอบ
อยากพูดได้เหมือนกันนะสนุกดีอะแต่ว่าพูดไม่ได้
Oh, thank you very much. That's a very nice.
I want scrap.
I want you, I want you ไปไป
You want what?
I want you, I need you ไป
ไอวอนน่ะเป็นแฟนอยู่ได้บอไป
ちょっと待ってね。多分
Just wanna เป็นแฟน you เอ้ยไอเลี้ยวไม่
แล้วเหมือนเขาจะมี scrap ขายด้วยนะ
เฮ้ยนี่เขาสรุปได้จะหาคู่รักกลายเป็นคู่ค้าเหรอวะอะไรวะเนี่ย
มาจีบเขาเหรอ
ขอบคุณค่ะคุณต้นขอบคุณนะคะ
เอ้ย
ซ้ำเทียนหนึ่งขอบคุณมากเลยค่ะ
แบบกำหมัดแล้วควักอาวุธแล้วก็ไปอยู่นั่นแล้วค่ะ
นะคะ
โนเนียมันอยากจะ
จากคู่รักได้คู่
พี่ตัน เรียกผมว่าไงนะครับพี่ตันเรียกผม
เอาไงหรือว่าลองเป็นแฟนเดย์ไหมล่ะวันหนึ่งพรุ่งนี้จีเนลกับ
แอเรียลเป็นแฟน
แอเรียลเป็นแฟนกันวันหนึ่งไหมลองดูไม่ work ก็ไม่ work
ลองดูเผื่อจะ spark กิ๊กกักกันอาจจะข้ามเส้นแบบ safe zone กลายเป็น fan zone ก็ได้เออ
ไม่หรอกมั้ง
อ้าวหรือถ้าตะกิดตะขวงใจเป็นสามก็ได้เดี๋ยวพี่ด้วยเป็นสามคน
ควงสามเหรอ
คนควงสามกันแฟนดู
Sorry, I don't have that much scrap because I don't have a storage
เดี๋ยว I just scrap you อีกสักแป๊บนึง you ยังมีบัตรอยู่นิดนึงเลยนะมันถ้า you ไม่ติดบัตรเนี่ย you โดน scrap แล้วเนี่ยตอนเนี้ยแม่ you so lucky
พูดจริงเหรอพูดจริงเหรอ
ดูเนียดูเนียดูเนียเอ้าดูเนียหาย you so lucky
She want it all.
I mean, just have like a 19, it's 19.
Okay.
Sorry.
อ่า
But I have step.
ตอนนี้ได้ตลอดให้เขา
พี่ชายซื้อ
ถ้ามีก็
KK Stone
ให้เขาโทรมาก็ได้
ซื้อ
รับตลอด
มี50ครับ
She wants scrap if you have a time to
มีแต่แบ็คสองอันนะครับ
work it You can
เอามาเลยเอามาเลยฮะ
Yeah.
มีที่ตัวเลยใช่ไหม
I have it.
ครับ
Like do it all day, but the problem is I don't have a storage yet.
Ah.
So every time it's full in my truck,
สองอัน
and I have to go to sell something like that. It's kind of difficult now.
ดูหน้ามี
Maybe if I have a what is it called
สีไหนครับ
storage or a boat, I don't know.
เขาไม่มีตู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บอกให้เขาไปหย่อนไอ้ที่ Market World อ่ะ ชิ้น scrap ชิ้นละ20แล้วเดี๋ยวจีเนลไปดึงเลย
Do you know Market World on Siam?
Global
Market World?
Yes.
Global Market ใช่
Global Market, yeah.
At Siam?
เมื่อกี้ผมส่งเงินให้คุณแล้วใช่ไหม
You can place your item and Gino she
เอ้ย
เหมือนพี่ด้า
she จะไป buy ที่นู่นอ่ะ
ยังไม่ได้ส่ง
จีเนลออกมาออกมาลูกมาจีเนลมา ดูทรงละ เราดูทรงละตรงนี้น่าจะตรงนั้นแหละ
ยังเท่าเดิม
ตรงนั้นได้ละ
I don't know to say in English.
นี่ไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ
I'm sorry.
It's okay. I'm trying to looking for the Siam and check it out.
โอเคเงินลดแล้วผมก็งงทำไมเงินมันไม่ลด
And
Okay.
maybe I'm gonna call you if
อะไรเหรอคะ
เห็นแบงค์มันลอยไปแล้ว
I have like a lot or something.
ทีหนึ่งนะ
I don't have your phone number.
Time I have
เห็นแบงค์ลอย
ちょっと待ってね。
จีเนล
どうやってるのわかるかな
งง คันหัวด้วย
この
คันหัวด้วย
電話
Place delete.
ทำไมทำไมเงินผมลด
Delete.
โดนบินหรือเปล่า
ที่เราโดนจับเราโดนจับกันตอนไหน อะ
Oh, okay. I said
โดนจับกันนานแล้วนี่
before.
ผมจ่ายบิลไปแล้ว
違うなんだっけ
แล้วผมโดนค่าอะไรเมื่อกี้
Two four six zero zero.
พี่ไม่รู้
บิลไม่ขึ้นนะ
Four
นี่ไงค่านี่ไงค่านอนโรงพยาบาลไง
นอนโรงพยาบาลผมยังมีอยู่เลยเนี่ย100
อ๋อเหรอพี่เพิ่งจ่ายไป
ใช่ยังไม่ได้จ่ายเลยร้อย
そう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 あれあれ
หายเป็นพันเลยพี่
Okay.
Psycho, what are you doing next?
I'm gonna do steel bars again, maybe cutting steel. How about you?
I'm not too sure. I'm
พี่เขาพูดไทยได้ไหม
gonna try something. ครับได้ครับ
ฟัง
ถ้าเกิดว่าพี่มีเหล็กที่ยังไม่ได้โพอะค่ะ เหล็กกี่ธรรมดา
ครับ
พี่เอามาขายจีเนลได้นะคะ แล้วก็ฝากบอกพี่เขาว่า พี่อะไรนะไซโคเหรอ
ไซโคครับ
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ามีแล้วยังไม่มีตู้เอาไปหย่อนไว้ที่โก
Hello.
Global Market ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ชิ้นละ 20นะคะ
Hello,
ที่ยังไม่โพ
ครับ
ใช่
งั้น
Hello, Mister.
อ๋อถ้าจะเอามาขายนี่
Hey,
คือไปไว้ที่ Global Market ใช่ไหมครับ
you new player?
เอาไปหย่อนไว้ได้เลยค่ะ ชิ้นละ 20
Yeah, I am new player.
แล้วเดี๋ยว
How long? How long? How long is new player?
ค่ะ
Today is the last day.
Oh, today last day?
บอกพี่เขาด้วย ค่ะ
Yeah, today is the last day.
อ่ากี่โมงอ่ะ
นี่เอ๊ะ
How ถามอะไรวะกี่โมงอ่ะนั่นแหละกี่โมงกี่โมง
พี่พูดภาษาไทยก็ได้พี่เดี๋ยวให้เอด้าแปลให้
เอด้าถามสิว่าเขา new player ถึงกี่โมงอ่ะ
อ๋อ
เอาคุณถามสิคุณถามสิ
น่าจะ น่าจะถึงพรุ่งนี้ครับ ผมก็ new player
เอากี่โมงกี่โมง
อะคะ
He say what time is it? What time the last
ให้
The last this new players.
Player card.
Maybe midnight tomorrow.
Midnight.
วันนี้
Not sure about maybe.
I think it's already past midnight. I think tomorrow.
Oh, okay.
Yeah, but
I see.
the problem is I still have a new player card here.
Yeah, I think it's tomorrow or like midday something.
บางทีอาจจะต้องตมก่อนหรือเปล่ามันถึงจะหาย
อ่าโอเคโอเค
Okay.
Yo. Okay, you lucky.
I'm lucky, yes.
โอเค see you.
Sure, okay. See you, see you, see you. See you.
บ๊ายบายครับ
ตัสกุ้งเรียกตัสกุ้งก็ได้ตัสกุ้งโอเค Your names?
เอเรียว
最高です。最高。
เอเรียวไม่ได้ส่งเงินให้เขาใช่ไหม
Your name short short
เงินสดอะไม่ได้ส่งให้เขาใช่ไหม
your name short your name.
最高。
ไซไอ้ไซโอเคไซ ใช่ไหมอยู่ซ้ายนะ
そうそうそう、最高最高最高。
เรียกไอ้ไซวะ กูจะรู้
ไส้คออ่ะจีเนียลไปเขาไส้คอแล้ว
อยากกินไส้กรอกนะ
ไส้โขไส้
โอเคเจอกันนะไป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 ตรงนี้นานไปละตรงนี้มันมีบัตรค้ำคอปีเตอร์ขึ้นรถ
พี่บาเครียดนะ
เฮ้ยเลี้ยว
ไป
เอาไปผับไปผับ
ต่อที่ผับไหมคะ
ได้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 
เล่เข้ามาจะเล่
เหมือนตรงเนี้ยเหมือนเอด้าจะ enjoy อะความรู้สึก ตรงเนี้ยเหมือนเอด้า enjoy สุดเลยนะตรงเนี้ย
พี่เอดาพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องปือเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เมื่อกี้พูดญี่ปุ่นได้ด้วยเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
เมื่อกี้ไอ้ไซเนี่ยมันพูดญี่ปุ่นมาแล้วเอด้ารู้เรื่องน่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ผมเลยบอกว่าให้เอด้าพูดสักคำดีๆให้ผมฟังหน่อยแต่เอด้ายังไม่พูดเลย
พูดแล้วบอกว่ายาลาไนก้าไงพี่
โอ้
แปลว่าอะไรอะยาลาไนก้า
ซาวมันดีกว่านี้
พี่ถามว่าจะต่อยไหมก็เลยบอกว่ายาลาไนก้าไงแบบ
แต่
ปล่อย
มันไม่ได้แปลว่าจะต่อยไหม
ต่อยหรือปล่อย
ต่อยต่อย
อ๋อปล่อยเมื่อกี้นี่